ไม่น่าจะไม่น่าถึงกับแพ้ครับ
ครับ อืมอืม
เพราะว่าเราต้นๆเราเดินเปิดเกมด้วย แล้วก็เข้าออกอาวุธได้เข้าเป้าหลายอย่างนะครับ
ครับ
แต่ว่ามาพลาดนิดนึงมาพลาดโดนไม่รู้จมูกเขาจะคดหรือเปล่า
อืม
ครับเลือดเลือดที่จมูกไหลตลอดเลย
อืม
เสียเสียทรง
กังวลไหมครับพี่เบนตอนที่น้องเลือดไหลตั้งแต่ต้นเกมเลย
ตอนแรกก็ก็กังวลเรื่องระบบหายใจครับ
ครับ
แต่ว่าน้องบอกไม่เป็นไรครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็ยังติอยู่ว่า
อืม
การออกอาวุธนี่ไม่เน้นเท่าไหร่สเปะสปะเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวยุคนี้เราต้องกลับไปแก้ไข แล้วก็ต้องให้เน้นวันนี้ แล้วก็ยืนระยะต้องให้นิ่งกว่านี้ไปต่อยออกอาวุธดีแต่ว่าไม่มีหลักมวยยืนสเปะสปะอย่างนี้ใช้ไม่ได้ต้องแก้ไข
ครับ ครับ ในมุมของพี่เบนคิดว่ามีโอกาส
ครับ
rematch กันไหมครับคู่นี้
ก็ก็มีโอกาสนะเพราะว่าต่อยได้สนุกสูสีนะฮะแต่ว่าผมก็มั่นใจว่าถ้าต่อยกันใหม่ก็ผมก็ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ แล้วก็ต้องปรับหลายอย่าง เรื่องความประมาทเรื่องอะไรที่เขาทำให้เขาโดนศอกอะนะฮะ
ครับ
ครับเป็นไงก็ก็ต้องแล้วแต่โปรโมเตอร์ดีกว่า
ครับ
นะครับก็ดีใจครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณพี่เบนครับอ่ะน้องบ้างเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ก็
ตั้งแต่ยกสองหรือยกสามนะ
ยกยกแรกเลยมั้งครับ
ยกแรกเลย
ครับผม
ตกใจไหมตอนเลือดไหลออกมา
ไม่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 ครับนะครับแต่แต่ก็
ไม่เลย ระบบหายใจไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่ไม่ครับก็นิดหน่อย
เรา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 เห็นเลือดเราไหม
กินข้าวเรื่อย เห็นครับเห็นเห็น
แล้วเห็นเลือดเราที่ไปโดไปอยู่กับคู่ต่อสู้ไหม
ครับผม
เป็นไงรู้สึกตกใจเฮ้ยทำไมมันเยอะแยะขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เออก็ก็ก็ชอบ
ก็มีบ้างเหมือนกันนะ
นะครับ
แล้วรู้สึกไง
ก็โอเค
กังวลไหม
มันไม่ไม่ไม่กังวลไม่กังวลไม่
ไม่เลย อืม เกมยกไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมั่นใจแล้วว่าวันนี้เป็นของเราแน่
เออเปิดเกมยกสามยกสี่ครับเปิดเริ่มออกแข้งได้ครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเพราะว่าไม่ค่อยถนัดเดินเลย
อืมอืม อืม
เดินอาจจะเตะ <laughs> ไม่ค่อย ไม่ค่อยหลักดีเท่าไหร่ครับปกติจะตั้งรับมากกว่า
อืมฮึ
ครับผม
อ๋อวันนี้พอมาเปิดเกมเดินก็เลย ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ต้องการอะเนาะ
ครับผมครับครับ
พูดถึงน้ำหนักร้อยสามสิบเก้าปอนด์นี้น้ำหนักดีที่สุดยังครับน้อง
ก็นี่แหละดีสุดแล้วครับครับประมาณนี้ครับครับ
ดีสุดเลยใช่ไหมครับ อืมอืม
ก็ลดลดก็ประมาณห้าโลได้อืม
ดูจากฟอร์มวันนี้แล้ว
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้ครับก็เปิดเกมเองด้วย
มี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืมอืมอืมอ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนคลับ
ครับผม
FC ที่เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเราไหมครับน้อง
ก็ ก็ต้องวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับที่เป็นกำลังใจผมแล้วก็จะนำไปพัฒนาและแก้ไขให้ดีกว่านี้ครับผม
ครับผมยินดีกับธงสยามแล้วก็ยินดีกับพี่เบนด้วยครับผมมาเนี่ยครับทีมงานเกียรติทรงฤทธิ์ครับวันนี้
ขอบคุณครับผม
เป็นไงตอนที่เปิดเปิดจมูกเขาเลือดไหลตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็มั่นใจว่าสู้ได้ครับ
อืมอืมตอนตอนตอนที่ออกมาออกมาผ่อนเกมแล้วในช่วงปลายยกสุดท้ายเนี่ยเรามั่นใจเลยใช่ไหมครับ
มั่นใจครับ
ครับ เกมการชกโดยรวมห้ายกนี่เรามองว่าอ่าจุดสำคัญจังหวะสำคัญที่ทำให้เรามั่นใจนี่อยู่ในช่วงไหนครับน้อง
ก็มีช่วงมีเตะขวาเข้าด้วยนะครับศอกศอก
อืมจัง จังหวะดักจังหวะสองของเราอะเนอะ
มันคิดว่าทำได้ดีอะแต่
หมดไหมวันนี้หมดไหมครับ
ก็ยัง ก็ไม่หมดครับ
อืมฝั่งของธงสยามเป็นไงบ้างครับปะทะกับเขาห้ายกแล้วเป็นไงบ้างความแข็งแกร่งแล้วก็จังหวะการออกอาวุธของเขาอะครับ
ก็น้องเขาก็แข้งแข้งเร็วเหมือนกันครับ
อื
ก็สู้กันเต็มที่แล้วครับ ผลแพ้ชนะก็เป็นเกมกีฬาแล้วครับ
แบบเนี้ยไม่ต้องถามก็รู้ว่าคาใจ
ครับ
อยากจะแก้มืออยากจะ rematch อีกสักครั้งไหมครับน้อง
ครับก็แล้วแต่
นะเพราะว่ามันมันสามารถเจอกันได้เลยนะ เพราะว่าชกกันแบบนี้สนุกมากเบียดมาก ฝากอะไรถึงโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทสักหน่อยไหม
ครับก็ ก็ไม่ได้พูดอะไรครับทำผมทำเต็มที่แล้วครับ
อ่ะโอเคงั้นพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับน้องวันนี้เชียร์เราเยอะเลย
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ ก็สู้ครับผมก็สู้สู้ต่อนะครับ เพื่อลูกครับ
ครับผม เป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ต่อไปครับผมนี่ครับ
ครับผม
นี่ก็เป็น